สีเขียว Pistachio สีเหมือนถั่วพิทาชิโอ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มคิดนานแล้ว <laughs> ผักที่โอ้
ไตซิปนะคะ ซิปพิเศษที่กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์สีสีสวยมากพิทาชิโอ
ไลซิป อ่าดูดูสีมิ้น เออเออ น่าจะทำใบใหญ่นี้นะ นี่ครับสีใหม่นะครับสีใหม่สำหรับสาวๆสำหรับใครกำลังมองหากระเป๋ากันน้ำดีๆตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณลูกตาล
ค่ะ ใช่ สวัสดีค่ะ
อันนี้ที่ไหนนะครับ
ที่ Urban Active ค่ะ
เอาไว้ทีอยู่แถวไหนอะ
อยู่ถนนพัฒนาการค่ะ ตึกที
อ่า
พี เอส ค่ะ ตึกสีฟ้าๆค่ะ
โอ้โห
ขายของ
พลับๆเลยใครของเลยก็อ่าเพื่อนๆหลายคนคงเห็นที่ผมใช้เป้ตัวนี้นะตัวนี้ชื่อว่า Atrack นะ
A-Track รุ่น A-Track ค่ะ
Atrack Atrack อาจจะมีสามสิบห้ากับสี่สิบ
ใช่ จะมีไซส์ สามสิบ มี ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้า
ถ้ามันมีหลายไซส์ยัง
ก็เหมาะสำหรับคนตัวเล็กตัวสูง
อ๋อ
อ่าแล้วแต่ว่าคนสูงตัวประมาณไหนคนใช้งานตัวเท่าไหร่เนาะ
อ๋อแต่ อืม แต่ แต่เดินป่าก็ต้องสามสิบห้ากับสี่สิบสี่สิบห้าแล้วก็มีสองไซส์
สี่สิบห้าใช่ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้คือพอดีว่าจริงๆอันเนี้ยสีเดิมเนาะ
สีเดิม
สีเดิมแล้วก็สีส้มที่ผมใช้อยู่
อาจจะมี ใช่
อ่าสีส้มที่ใช้อยู่แต่ว่าตอนนี้เหลือไปเห็นสีใหม่
ค่ะ
นี่ สีนี้นี่อันนี้อันนี้คือสีอะไรทำไมมันมามันมาใหม่หรอ
สีพิ อันนี้สีเขียว Pistachio นะคะ ก็จะเป็นสี
อะอะไรนะ
สีเขียว Pistachio สีเหมือนถั่วพิทาชิโอ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มคิดนานแล้ว <laughs> ผักที่โอ้โหหน้าตาเป็นยังไงวะโอเคอ่ะ
อ่าสีสีเขียว
อ่ะยังไง
Pistachio ก็จะเป็นไซส์ สามสิบสี่ ลิตร อันนี้เป็นไซส์พิเศษ
ฐานสี่ลิตร
ใช่ค่ะ
อ่าพวก lightweight ได้อ่า
ใช่ น้ำหนักเบาสบายกันน้ำ
นั่นหรือเปล่าเออกัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน มีซิปพิเศษนะคะก็จะเห็น
อ่า นี่ครับอ่าอ่า
ด้านนี้เป็นซิปพิเศษ
ดูคุณลูกคุณลูกตาลขายของหน่อยครับ
ขายของ อุ้ยตายแล้วจะดีเหรอคะ
ตาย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 
อันนี้เป็นซิปไตซิปนะคะ ซิปพิเศษที่กันน้ำ
ไลซิป
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าดูดูข้างหลังจริงจริงๆเพื่อนๆคงเห็นตอนนี้ผมเอาไปแช่น้ำเนาะแล้วก็เดินตากฝนก็ร้อ่ยเปอร์เซ็นต์
ใช่ อ่าใช ขอบคุณมากเลยค่ะเป็นกระเป๋ารุ่นที่โด่งดังจากการแช่น้ำ
แต่แต่ <laughs> แต่จริงๆอ่ะที่ที่ที่แบบเห็นแล้วแบบสะดุดตาเฉยๆคือสี
อ่า
นี่ครับสีใหม่นะครับสีใหม่
ค่ะ
สำหรับสาวๆสำหรับใครกำลังมองหากระเป๋ากันน้ำดีๆ
ใช่ ก็ถ่ายรูปสวย
แล้วก็ได้รูปสวยเอาไปแบกเป้เอาไปแบกของไม่ใช่ถ่ายรูปอ่าครับก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับของ Ortlieb ที่สีใหม่
อ่า ใช่ <laughs> ค่ะ
อันนี้ดูได้ที่ไหนได้บ้าง
ดูได้ที่ร้านเดินป่า
เดินป่า
แล้วก็ที่ Urban Active ทุกสาขาค่ะ
เออไปที อ่าเออไปที
ถ้านึกไม่ออกก็เข้าไปในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท urban active ดอท คอม
โอเคครับสำหรับใครมองหาเป้กันน้ำดีๆต้องบอกเลยนะกันจริงๆ
กันน้ำ
อ่าที่ผมใช้กันจริงแล้วก็มีหลายสีนะสีดำก็เห็นแล้วสีนี้ผมก็ก็ก็เห็นน้องเห็นแล้วแล้วก็สีส้มอ่ะแต่ที่เด็ดก็คือสี
ค่ะ สีเพโทร ค่ะ พิทาชิโอค่ะ
พี่ถาชิโอเรียกยาก สีมิ้นท์สี
สี Pistachio จริงๆ
อ่าโอเคโอเค
สเปคเขามาเป็นชื่อ Pistachio เลย
โอ้ยเท่อะ
แอบดูก่อน ใช่ สีพิทาชิโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาใบสีส้มมาเทิร์นนะ
เฮ้ย
ชื่อโอ้โหชื่อนี่แบบเป็นขนมเลยอ่ะ
อ๋อเก็บก่อน
ก็เผื่อใคร
เก็บน้อง เก็บน้อง
ฤดูกาลเดินป่ามาถึงแล้วแล้วก็ฝนก็เริ่มมาถึงแล้วก็ลองหากระเป๋าดีๆที่กันน้ำอีกหนึ่งทางเลือก
ค่ะ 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 ค่ะ
เออสายกันน้ำนะครับเผื่อใครมองดูนะครับใบนี้เท่าไหร่นะ
ค่ะ ได้ <gasps> เอ้ยจำราคาไม่ได้อะเอ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะมาถามดีกว่าเออเออ
ทายราคากันดีกว่าเออไม่ใช่
เออไทยเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไว้เดี๋ยวเฉลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะอึ้ง
เฉลยนะเดี๋ยวเฉลยท้ายคลิป
<laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมืออ่อนครับของต้องมีครับโอเคนี่ก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ผมใช้แล้วว่าต้องบอกว่าดีจริงในเรื่องของการน้ำเรื่องฟังก์ชันต่างๆก็เหมือนกับเป้ทั่วไปแหละครับปรับหลังได้แล้วก็มี
ค่ะ
clip belt มีคาดอกทุกอย่างเหมือนกับที่เราใช้งานทั่วไป และนี่ก็อีกหนึ่งของ Ortlieb จริงๆ Ortlieb ก็มีหลายผลิตภัณฑ์เนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างใบนี้นะครับนี่ครับกันน้ำด้วยนะครับเออของดีของดี
นี่ อันนี้ขายดีของมันต้องมีเหมือนกัน
ใครใครดีของดีต้องมีแล้วแล้วที่สำคัญนะมีจักรยานก็เอาไปพาด
ใช
หน้าจักรยาน่ได้
อันนี้อันนี้เป็น two in one เนาะเป็นสลิงได้แล้วก็ไปติดหน้าแฮนด์จักรยานได้
เออ อ่า จริงๆต้องบอกว่า มีหลายผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะไว้แวะมาดูได้ใช่แวะมา
แต่ว่ามันมันเยอะมากอ่ามันเยอะมากทั้งสายจักรยานทัวริงแล้วก็เป็นอุปกรณ์กันน้ำต่างๆนะ
ค่ะ เดินป่ากันน้ำดำน้ำได้หมดเลยค่ะ
อ่าดำน้ำได้หมดอ่าถ้าใครอยากจะดูกระเป๋ากันน้ำเกรดเยอรมัน
ค่ะ ใช่ค่ะผลิตเยอรมันอยู่ค่ะ
ต้องเลย อ่าของเยอรมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้อง
ค่ะ
Ortlieb แล้วก็ดูได้ที่สาขาย่อยๆที่ไหนบ้างไม่รู้ไปหาดูเองเออ
ใช่ ใช่ ทั่วๆไป อ่าใช่
search มาก็เจอแล้ว
ตามเพจก็ได้
อ่าฝากด้วยนะครับเพจอะไรนะ
Urban Active ค่ะถ้าใน Facebook ก็ <laughs> Urban Active นะคะ
ทันทันทีเลย <laughs> ทันทีเลย
หรือว่าเข้าไปที่
อ่าครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เออร์เบินแอคทีฟ ดอท คอม ค่ะ
อ่าฝากด้วยนะครับเผื่อใคร
ขอบคุณค่ะ
ใคร
ต้องสวัสดีด้วยไหมคะ
แล้วแต่เลยครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีใครผมใช่ไหม
สวัสดีกล้อง
<laughs> โอเคอ่ะก่อนจะเข้าเรื่องอื่นอ่ะจบเรื่องเป้แล้วครับ
ค่ะ
มาให้ดูก่อน อ่ะโชว์หน่อยเลยสาวๆโชว์หน่อยนี่นี่ครับ
ฝากลงเลย สาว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 ๆเอ้
เข้าเข้ากับสาวๆเลยครับสีมิ้น
ยสีสวยมาก Pistachio
เออเออ น่าจะทำใบใหญ่นี้นะ
อุ้ยจะใหญ่ไปไหน
แบกแบกแบกตู้เย็น
เออ
อ่ะโอเค
มา